โอเค อ่ะ บอสตายครับ ทีนี้มันจะสรุป damage ออกมานะครับ ทั้งหมดที่มันทำได้ครับ หกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสิบแปด ล้านครับผม โอ้โห เอาละครับ Over Top Up วันนี้มีโปรโมชั่นกับเกม Crypto Ball Z ครับผม โดยวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูราคาโปรครับที่ถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองกับเกมครับผม ซึ่งถ้าเราให้ Over Top Up เติมให้ครับ เรามาดูแพ็คครับ แพ็คอัตโนมัตินะครับ สามวัน หกสิบสี่ บาทครับ ถ้าเติมเองเพื่อนๆจะเสีย แปดสิบเก้า บาท แต่ถ้าไปเติมกับ Over Top Up ครับ หกสิบสี่ บาทเองเท่านั้นครับผม และเรามาดูโปรแพ็คอัตโนมัติถาวรครับ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทครับ ถ้าเติมกับ Over Top Up แต่ถ้าเราไปเติมเองอยู่ที่ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ บอกเลยว่าเพื่อนๆสนใจแพ็คไหนครับ ตามรูปที่ผมเอาไว้เพื่อนๆดูเลยครับผมสนใจแพ็คไหน เพื่อนๆทักเข้าไปใน ไลน์ ของ Over Top Up หรือ Facebook Over Top Up ครับ มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม ดีกว่าที่เราจะไปเติมเองโคตรถูกคุ้มสุดๆครับผมโหลๆกับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับผม ชาว Crypto Ball Z ทุกคนเลย วันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวละครนะครับอาจจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวน้องหลิงหลิงนะครับผม เจ้าตัวหลิงหลิงเนี่ยมันจะเก่งแบบไหนนะครับ เราต้องไปอัพอะไรบ้างที่ผมทำ damage ณปัจจุบัน โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเจ้าตัวหลิงหลิงก่อนครับ ในส่วนของ damage ว่าการทำงานหรือ skill นะครับ นี่ทำงานแบบไหน อ่ะเราไปที่เจ็ดดาวเลยละกัน ระยะนะครับในการโจมตีนี่ก็ สามสิบสอง นะครับในส่วนของไฟเนาะแล้วก็มันจะมีเอฟเฟกต์ของลูกไฟตัวนี้ด้วยนะครับที่มันเล็งอัตโนมัตินะครับผมนี่นะแต่ว่าตัวไฟสีเหลืองเนี่ยนะที่ สามสิบสอง นะครับระยะการโจมตีเนี่ยมันจะไม่เล็งนะมันจะอยู่ในแนวตรงอย่างนี้ครับผมเอาไว้ตีบอสนั่นเองแล้วเรามาดูนะครับจำนวนกระสุนนะครับจำนวนกระสุนเนี่ยถ้าเป็นลูกไฟนะครับอ่าเป็นไฟเพลิงนะไฟเพลิงนะไม่ใช่ลูกไฟนะครับไฟเพลิงที่ปล่อยออกมาทางด้านแนวตรงเนี่ยจะปล่อยในการเผานะครับอยู่ที่ แปด จุดนั่นเองนะก็คือ แปด damage นะครับที่จะเผาในตัวไฟนะแล้วก็จำนวน สี่ ลูกนะครับที่มันจะโจมตีโดยการเล็งเป้าหมายนั่นเองครับเรามาดูนะครับทีนี้เราจะไปอัพอะไรเฮ้ย damage มันออก แปด จุดเลยนะไอ้เจ้าตัวกองไฟเนี่ยแล้วก็กระสุนเนี่ยออก สี่ เลยมาทีนี้เรามาดูในส่วนของ damage กันก่อนแล้วกันครับเพื่อที่จะดูว่าการทำงานของเจ้าตัวลิงหลิงเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมถ้าเราดูตอนที่มันตีมอนนะครับเดี๋ยวปล่อยไฟออกไปครับติด cri เนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ล้านนะครับแต่การติด cri ของมันนะครับมันก็มีอยู่ แปด จุดนั่นเองและ แปด จุดนะครับเราจะทำให้มันติด cri ตรงนั้นน่ะได้เยอะกี่จุดนั่นเองครับที่เราดูตรงนี้นะครับอัตรา critical อยู่ที่ สามสิบเก้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองถ้าเราคิดนะครับในจำนวน แปด ลูกที่เป็นลูกไฟออกไปนะครับผมจะมีโอกาสที่จะเกิดตอนนี้ก็คืออยู่ประมาณ ส มจุดห้า หรือ สามจุดสอง กว่าๆนะครับ สามจุดสอง ลูกนั่นเองครับซึ่งมันก็แสดงว่าผมมีโอกาสที่จะทำให้ cri ใน แปด จุดของมันเนี่ยในการเผาของมันเนี่ยอยู่ประมาณ สี่ จุดนะครับก็คือ สี่ ฮิตของ cri นั่นเองครับโอ้โหถ้ามันติดได้นะเออเดี๋ยวเรามาดูกันครับในจอภาพแล้วกันนะว่าผมจะทำให้มันออกอยู่ประมาณเท่าไหร่ในสัดส่วนของ สามสิบเก้า นั่นเองซึ่งมันจะได้เห็นได้ชัดนะครับเดี๋ยวเรามาดูในตรง การตีบอสนะครับอ่ะเราดูตรงนี้ก็ได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวขอเสริมอีกนิดหนึ่งนะครับในส่วนของ ขอเสริมแล้วกันนะครับในส่วนของ damage ที่เป็นกระสุนนะครับที่มันเล็งเป้าหมายอัตโนมัติเนี่ยถ้าผมคิดในเปอร์เซ็นต์นะครับ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผมเนี่ยจะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ลูกนั่นเองครับ หนึ่งจุดห้า ลูกเนี่ยแสดงว่าที่มันปล่อยออกไปสี่ลูกที่มันเล็งเป้าหมายเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดได้อยู่ประมาณสองลูกนะครับที่มีความเป็นไปได้เนี่ยสองลูกอ่า ที่มีความเป็นไปได้สูงอะนะอ่ะสองลูกนะครับแต่บางทีมันอาจจะมีหนึ่งลูกที่ติด cri ก็ได้นะครับในจำนวนสี่ลูกที่มันเล็งเป้าหมายนั้นเรามา test ครับผมในส่วนของต้องดูตรงบอสนะครับมันถึงจะเห็นได้ชัดเนาะเพราะว่ามอนเนี่ยโอ้โหเพื่อนเขาทำ damage กันไปหมดแล้ว damage หลิงหลิงอาจจะไม่โดนก็ได้ครับป่ะเดี๋ยวเราปล่อยบอสกันมาครับเพื่อที่จะ test ได้นะครับเราจะเห็น cri นะครับอยู่ประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ล้านนะโอ้ยบอสมาแล้วครับผม ปึ๊บ อ่ะเห็นไหมครับมันจะมี cri อยู่ประมาณถ้าส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณสาม สามจุดนะครับที่มันจะออกเห็นป่ะ อ่ะตัว cri เหลืองๆนะครับอุ้ยบางทีก็ออกสี่นะครับอืมถ้าออกสี่นี่โอ้โหมีฮานะครับ <laughs> เออส่วนมากถ้าเราเห็นจริงๆก็อยู่ประมาณสี่นะครับถ้าฟุกจริงๆก็ออกออกเกือบห้าจุดเลยนะอ่าในตรงที่มันเผานะครับแต่ว่าตรงนี้มันจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับผมอุ้ยบอสตายอุ้ยเสียดายโดน <laughs> แต่ว่าถ้าเราอ่ะดูเมื่อกี้นะครับเราจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่า damage เนี่ยมันจะมีในส่วนของเจ้าตัวสี่ลูกที่มันพุ่งออกไปอีกนะครับในสี่ลูกนั้นมันก็มีโอกาสที่จะเกิดอ่า cri ที่ลูกนั้นปล่อยออกไปก็อยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับถ้า หนึ่งจุดห้า cri ที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยผมตีไปสองลูกเนี่ยสามารถติด cri ได้แล้วมาบวกอีกในตัวเพลิงใหญ่นะครับก็อยู่ประมาณอีกสี่ลูกงั้นแสดงว่าผมมีโอกาสติด cri อยู่ประมาณหกลูกนะครับทั้งหมดเนี่ยอยู่ประมาณหกจุดนะครับที่มันจะสามารถติด cri ได้ถ้าเราคำนวณนะครับอ่ะ ถ้าเราคำนวณได้นะ อยู่ประมาณหกจุดนะที่ปล่อยออกไปหนึ่งครั้งนะครับถ้าผมคูณหกเข้าไปนะครับในส่วนของ cri ที่มันแตกอ่ะคูณหกครับทั้งหมดจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันสามร้อยสี่สิบสี่ ล้านนะครับ damage ที่เจ้าตัวหลิงหลิงของผมที่มันทำได้นะมันจะเวอร์อลังการอะไรขนาดนี้ครับ อ่ะทีนี้ครับเราเห็นแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอ่อเมื่อกี้มันอ่าเมื่อกี้ผมไม่ได้วัด damage ทั้งหมดนะอันนี้ผมวัดแค่ damage cri นะครับอยู่ที่สี่สิบเท่าไหร่อ่ะสี่สิบสามล้านใช่ไหมอ่า สี่พันสามร้อยสี่สิบสี่ ล้านนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะวัดเจ้าตัว damage ที่มันทำกับบอสได้เมื่อกี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะปล่อยบอสมาเลยนะ อ่ะเราจะได้เห็นกันนะครับถ้าไม่ปล่อยบอส คือมันวัดไม่ได้จริงๆครับอ่ะทีนี้เราจะวัด damage รวมของด่านบอสนะครับว่าไอ้เจ้าตัวลิงลิงเนี่ยมันจะทำได้ประมาณเท่าไหร่เออมาอุ้ยส่วนมากก็ออกหกนะเออรวมกันจริงๆอ่ะ อึ๊บ บางทีก็มีสามมีสี่นะครับ อุ้ยพลาด <laughs> โอ้เมื่อกี้พลาดเลยว่ะ บังคับไม่ตรง ปึ๊บ โอเคอ่ะบอสตายครับทีนี้มันจะสรุป damage ออกมานะครับทั้งหมดที่มันทำได้ครับ หกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสิบแปด ล้านครับผมโอ้โห อะไรมันจะเวอร์อลังการขนาดนั้นนะครับสำหรับ damage เจ้าตัวลิงลิงนะครับที่มันทำ damage กับด่านบอสนะเออทีนี้มันก็จะ reset ใหม่นะครับถ้าไปด่านใหม่มันก็จะไปสรุป damage ใหม่นะตรงนี้เนาะอ่ามันจะสรุปตอนที่มันจบด่านนั้นนะครับสำหรับ damage ตรงนี้ครับผม โอเคครับสำหรับเจ้าตัวลิงลิงนะครับผมจะเพิ่มในส่วนไหนบ้างเรามาดูกันครับตอนนี้เจ้าตัวลิงลิงของผมจะเป็นตัวที่ทำ damage หลักครับผมเราจะเห็น ซี พี นะครับของผม ซี พี อยู่ประมาณห้าล้านสองแสนสี่หมื่นนะครับเพราะว่ามันได้ตรงนี้เยอะนะครับเพราะเพราะผมไปเน้นในส่วนของอ่าค่า Attack ซะส่วนใหญ่แล้วก็มีการอัพ Evo ขึ้นนะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณ Evo สามอ่ะมันเลยทำให้ ซี พี มันค่อนข้างเยอะในส่วนของ damage Attack ไปอยู่ที่ หนึ่งพัน ครับผมอ่า หนึ่งพัน เนี่ย มันได้มาจากไหนก็ผมเคยพูดในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับในแต้มของ หนึ่งพัน เนี่ยมันก็จะเอาไปรวมนะครับกับในส่วนของ ตรงอัปเกรดสองครับผมยิ่งเราอัพตรงนี้ครับ damage Attack ของเราก็จะเอาไปคูณในเป็นเปอร์เซ็นต์ของมันมากขึ้นเราจะเห็น Attack ของผมนะครับเก้าล้านสี่แสนเนี่ยคือมันได้รวมๆกันก็เยอะนะมันเลยทำให้ damage ไฟนะครับที่ปล่อยออกไปมันแรงแต่ว่าในส่วนของ สิบสอง จุดที่เราไปวัดกันเมื่อกี้ครับแต่มันจะพลาดไม่ได้ถ้าเราไม่ไปอัพเพิ่มอัตรา critical นั่นเองครับนี่นะอัตรา critical ผมก็พยายามดันขึ้นครับอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าแต่เราจะเห็นจำนวนรวมตรงนี้ครับอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ผมได้มาจากไหนบ้างก็คือได้มาจากเกียร์นะครับเกียร์ซะส่วนใหญ่นะครับซึ่งเกียร์เนี่ยเป็นตัวเปลี่ยนทุกอย่างจริงๆครับผมยิ่งเราได้ตัว เอส เอส อาร์ มาเนี่ยโอ้โห บอกเลยว่ามันจะโกงโคตรๆนะครับ แต่ข้อเสียของอ่าลิงลิงนะครับเกียร์เนี่ยมันจะไม่ได้ support ไปในทาง cri มากเท่าไหร่ครับผมมันจะกึ่งๆระหว่าง damage กับ cri นั่นเองเพื่อนๆจะเห็นว่าการอัพของผมนะครับในตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ในประมาณ เท่าๆกันนะครับ ปริมาณที่เท่าๆกัน เพื่อนๆจะเห็นนะครับ ค่า Attack ของผมก็อยู่ หนึ่งพัน เพิ่ม damage cri ก็อยู่ประมาณ เก้าร้อย นะครับ อัตรา critical ก็อยู่ แปดร้อยแปดสิบเก้า มันจะอยู่ประมาณใกล้เคียงกันครับ เพราะผมพยายามอัพให้มันได้สัดส่วนในส่วนของค่า buff gear ของเจ้าตัวลิงหลิงนะครับที่มันให้มาก็คือมันจะเพิ่ม damage บวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าและก็อัตรา critical เนี่ยมันจะให้เรามาเลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเราค่อยเอามารวมกับเพิ่มอัตรา critical ที่เราทำได้อยู่ตรงนี้ครับ มันเลยทำให้เกิดเป็นอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดแปดแปด นอกเหนือจากนั้นนะครับ ถ้า สอง ตัวนี้บวกกันไม่ถึงนอกเหนือจากนั้นก็คือ stack เริ่มต้นของตัวละครนั่นเองครับ บางตัวละคร stack เริ่มต้นนะครับ อัตรา critical เนี่ยจะไม่เท่าเท่ากันนะครับ จากเลเวลหนึ่งขึ้นมานะ เราจะได้เห็นนะครับผมตรงนี้นะ ถ้าเป็นตัวที่เสริมในส่วนของ support นะครับ เกียร์ที่ support ไปด้าน critical เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะครับ ในตัวของ Scarlet เนี่ยมันเสริมให้ไปในด้าน critical เลยเพื่อนๆจะเห็นครับ เกียร์ของ Scarlet เนี่ยมันจะให้ cri damage บวกขึ้นมาให้ครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอัตราติด critical เนี่ยบวกบวกให้มา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือตรงนี้มันเท่ากันอยู่แล้วนะครับ มันเท่ากันอยู่แล้ว แต่ว่า cri damage ที่มันจะเสริม support มาสาย cri เลยเนี่ย มันก็จะดีอีกอย่างนะครับ แต่หลิงหลิงเนี่ยการอัพอัตรา critical เนี่ยจะลำบากหน่อยนะครับอ่ะ cri ถ้าจะให้มันแตกแรงๆเนี่ยมันจะลำบากหน่อย เพราะว่าเราต้องได้อัพค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้มัน balance กันระหว่าง damage critical และก็อัตรา critical ในส่วนของเกียร์เนี่ยที่ให้มาส่วนในของ damage นะครับ มันสำคัญหมดครับผมค่าพวกนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเสริมส่วนไหนเพื่อให้มัน support ได้ให้มัน balance กันทุกอย่างครับ และ damage มันก็จะแรงนะครับผมในส่วนนี้ก็เพื่อนๆอาจจะเห็นแล้วนะครับว่าผมอัพอะไรบ้างก็นำไปปรับใช้นะครับ แต่มันไม่ได้แปลว่ามันจะถูกทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับ มันจะไม่ ไม่ตรงหรือไม่ถูกต้องเสมอไปนะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะไปเอาปรับเป็นแนวใช้นะครับ หรือจะเอาไปปรับเปลี่ยนนะครับ เป็นวิธีตัวเองก็ได้นะอ่าวิธีตัวเองก็ได้ แต่ว่าผมเน้นมาทางสายนี้ครับ เป็นกึ่งกึ่ง damage cri นั่นเองครับ ซึ่ง cri และก็ค่า Attack จะ balance กันนะครับ จะไม่เหมือนเจ้าตัว Scarlet Scarlet เนี่ยผมจะเน้นไปในส่วนของ cri ซะมากกว่า อะไรแบบนี้ครับ แล้วก็ในส่วนของคลิปต่อไป เดี๋ยวเราจะมาพูดในส่วนของตัวละครต่อไปครับ หรือว่าเพื่อนๆนะครับ ต้องการให้ผมรีวิวตัวละครครับว่ามีตัวไหนบ้างที่อยากจะให้ผมหยิบมารีวิวนะครับ ก็เสนอกันเข้ามาได้นะครับ ในใต้คอมเมนต์ ถ้าผมมีเวลาผมจะทำให้เพื่อนๆครับ แล้วเอาตัวนั้นมาลองปั้นดูว่าเฮ้ยมันจะโหดไปแนวไหน เราจะจัดวางในตำแหน่งอะไรมันถึงจะโหดกันแน่นะครับผม โอเค คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆครับ ที่เล่นหลิงลิงอยู่นะครับ เจ้าตัวนี้ เป็นตัวระดับ R แต่โคตรโหดครับ damage โคตรแรงเกิน โอเคครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผม